ตลาดริมน้ำเมืองเพชร เป็นตลาดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี ไม่ค่อยมีคนมาจับจ่ายสินค้าเหมือนแต่ก่อน ทำให้พ่อค้าและแม่ค้าลดน้อยลงไป สภาพตลาดก็เริ่มทรุดโทรม คุณป้าบุญธรรม เป็นแม่ค้าที่อาศัยอยู่ในตลาดริมน้ำแห่งนี้ ที่เขายังรักและผูกพันกับที่นี่
ค้าเดี๋ยวนี้
คุณป้าพอจะทราบไหมคะว่าสาเหตุที่เขาไม่ค่อยเข้ามาข้างใน
เพราะว่าข้างในเนี้ยนะ มันไม่มีของให้ครบและอีกอย่างหนึ่ง มันไม่มีที่จอดรถแล้วก็มันก็คนก็จะน้อยลงเพราะมันไปนัดกันเยอะ เพราะนัดนี่มันจะถูกกว่าตลาด เพราะฮะ
คือว่า อยากจะถามว่าป้าเคยคิดไหมที่จะแบบไปขายที่อื่นนะคะ
ป้าหมดหมดหมดสภาพแล้วยกอะไรไม่ได้ <laughs> เนี่ยนั่งทำแบบเนี้ยได้แต่อื่นทำได้นั่งนานไม่ได้ป้าเจ็บขาแล้วหมดสภาพแล้ว
อย่างนี้มันได้รายได้ลดลดลงไหมอะคะป้าก็
ลดลดมากเลยเอาอะไรได้ไม่ได้แล้ว
เอาเอาแล้วป้าทำเอาอะไร
ลูกเลี้ยงตอนนี้ลูกเลี้ยง
อ๋อที่มาทำนี่
ทำนี่ลูกเลี้ยง ลูกให้กิน ป้าไม่ไม่ไม่คิดอะไรแล้วมาวันวันหนึ่งดีก็อยู่บ้าน
อืมคุณป้ามีความสุขกับการที่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
อยู่บ้านมันมันเหงาใช่มีทางใช่ใช่เพราะป้าอยู่ในตลาดมันเคยไงอยู่มานานแล้ว
เอามีมีแบบป้าเยอะไหมคะที่ว่าลูกเลี้ยงแล้วมาขาย
อ๋อมันก็มีมั่งอะเพราะในตลาดนี้ลูกเขาก็ดีๆกันมาเยอะไปเรียนมาแล้วก็จบมามีงานทำดีๆนะเขาก็ให้กินอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็ยังผูกพันกับที่นี่ก็ยังรักที่นี่ใช่ไหมคะ
ก็เรานี่รัก แต่ลูกเขาไม่รักลูกก็ไปอยู่กรุงเทพกันหมดแล้วลูกเขาก็ไม่เคยมายุ่งกับเราแล้วไง
อยู่ที่นี่นาน ลูกเขาอาจจะแบบไม่อยากให้ป้าทำงานหนักอะไรอย่างนี้
อ่าไม่ก็มันทำไม่ไหวแล้วป้า เนี่ยเป็นยายได้แล้วนะยายได้แล้วนะป้าเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
ป้าพอจะแนะนำอะไรที่แบบว่า จะทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามาในตลาดไหมคะ
อ๋อ
พอจะแนะนำ
ก็ต้องเป็นที่เด็กรุ่นใหม่อีกอะรุ่นใหม่ยังไม่ค่อยเข้าอ่ะเด็กรุ่นใหม่ก็จะยังไม่รู้จักตลาดเลยหนูลองดูสิตรงเนี้ยเขาบังหมดเลยเขาไม่รู้ทางเข้าเออผ้าปิดบางคนก็ยังไม่รู้จักว่าตลาดริมน้ำอยู่ตรงไหนเลยเขามาจากที่อื่นนะ
ผ้าปิด อืมค่ะ
นอกจาก
คนตอนเนี้ยคือว่ามาจับจ่ายใช้สอยข้างในเนี่ยน้อยแล้วแบบเมื่อก่อนเนี่ยค่ะตรงเนี้ยคือแบบมันมีร้านค้าเยอะไหมคะ
เต็มหมด ทุกแผง
แล้ว แล้วระหว่างเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ป้าคิดว่าเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้อันไหนดีกว่ากัน
โอ้เมื่อก่อนดีกว่าเยอะแยะเมื่อก่อนตีสี่มากันแล้วนะ ขายพวกเรือมาพวกเรือบางบูนมาเดี๋ยวนี้เขาไม่มาแล้วมีรถเข้าไปแม่กลอง
<laughs> นอกจากนี้เรายังมีเสียงของผู้ที่มาจับจ่ายสินค้าในตลาดแห่งนี้ด้วยค่ะ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตลาดแห่งนี้ พี่ธัญรัตน์เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นคนมาจับจ่ายสินค้าที่นี่ เพราะว่า มีสินค้าที่สดสะอาดและถูกกว่าที่อื่นค่ะ
คะ
ค่ะ
ทำไมพี่ถึงเลือกซื้อที่นี่อะคะ
ก็คือมันมีของครบทุกอย่าง
แล้ว หนูอยากจะทราบว่าระหว่างที่ห้างกับที่นี่อะค่ะทำไมพี่ถึงเลือกที่นี่อะคะ
อืมคือที่โรงแรมส่วนใหญ่จะเน้นอาหารสด ส่วนส่วนห้างบางทีมันไม่ค่อยสดนะคะสดไม่สด
อ๋อ อ๋อค่ะ
วันนี้แม้ตลาดจะดูเงียบเหงาลงไป แต่ตลาดสดริมน้ำเมืองเพชรก็ยังเป็นจุดนัดพบ ซื้อสินค้าและเต็มไปด้วยความผูกพันของใครหลายๆคนที่รอการกลับคืนมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นักข่าวพลเมืองเยาวชน จังหวัดเพชรบุรีรายงาน